สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้มาทำกันชน AT นะฮะ AT Bumper นะฮะ MS เขาใส่ MS เขาเล่นกันนะฮะ ก็จะสามารถพับได้นะครับแล้วก็เป็นตบหน้าในตัวนะฮะ ทำยากแค่ไหนผมบอกเลยไม่ยากทำอย่างไรไปดูกัน ในส่วนของขั้นตอนที่1นะฮะเราจะใช้ตัว FRP นะครับหรือของตัวกันชนหน้า Super X นะครับ จะเป็นไฮเกรดก็ได้นะครับตอนนี้ไฮเกรดก็มาแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะทำไงเราจะตัดส่วนรูด้านนอกออกนะครับจะเหลือแค่ด้านในนะฮะที่เหลือก็คือใส่ ตัว ตะไคร่นะครับจุดที่ใส่ก็จะมีจุดสองริมนี้นะฮะที่เป็นด้านนอกสุดนะฮะ นี่นะครับแล้วก็รูด้านนอกของประมาณ5รูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ยัดตะไคร่ไปนะครับ การยัดตะไคร่ก็ไม่ยากอย่างที่ผมเคยบอกไปในแต่ละครั้งก็คือเอาตัว ตะไบนะครับที่เป็น แบบกลมๆนะฮะปั่นขยายรูนิดนึงแล้วก็ยัดตะไคร่ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากเรา ทำการคว้านรูนะฮะ แล้วก็ตัด ด้านข้างออกที่เหลือก็คือยัด ตะไคร่ไปนะครับ จะได้ตามรูปประมาณนี้นะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ ตัว อันนี้นะครับ อันนี้เป็นยางของตัวที่สำหรับหมุน บอลแคปนะครับเชื่อว่า เพื่อนๆน่าจะมีเยอะอยู่ เราจะทำการตัดแบ่งครึ่งนะฮะตัดครึ่งไปเลย ก็จะได้มาประมาณนี้ นี้นะครับแบ่งครึ่งหนึ่ง จากนั้น ทำไงต่ออันเนี้ย ก็ ถ้าใครเคยดูคลิปผมที่เคยทำกันชนพับอันนี้จะเหมือนกันก็คือตัดออกนะครับ แต่ว่า อันนี้จะไม่ตัดสั้นอันนี้จะตัดยาวโดยรูตรงเนี้ยเราจะยึดกับรูด้านนี้รู19 มิลนะฮะ จะได้ประมาณนี้ แล้วต้องตัดประมาณไหนก็ ตัด ประมาณให้เหลือรูตรงนี้ไว้นะฮะอย่าให้มันกินนะฮะอันนี้ตัดยาวได้ ผมจะตัด เฉียง แค่ตัว รูในออกละกันเนี่ยตรงนี้ที่จะตัดออก จะเหลือแค่สองข้างนี้นะครับ ส่วน อันนี้ ทำยังไง นะฮะอันนี้ก็คือ ใส่ยัดรอได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวยางตบนะฮะ เอ๊ะ ตัวยางพับนะครับเป็นยางกันชนพับนะฮะ ใส่แล้วจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปตัดตัว อันนี้แป๊บ หลังตัดออกมาแล้วจะได้มาประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นรูด้านนอกสุดนะครับ นี่นะฮะ แล้ว เวลาใส่เราใส่ยังไง ก็ ยัดเข้าไป นะครับ ให้ตำแหน่งรูตรงนี้มันติดกับตัว ตะไคร่นี้พอดีนะครับ หลังจากใส่เรียบร้อยจะได้มาประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ ขยับรูให้ตรงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้อยน็อตกันจุดนี้นะครับ รูจะตรงมาประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปร้อยน็อตกัน จากนั้นนะครับเรามาทำการ ใส่ อันนี้ตะข่ายจริงๆมันต้องอยู่ตามตำแหน่งที่ผมบอกแต่ว่าผมถอดมาก่อนเพราะว่าผมไปคว้านรูแล้วมันหลวมนะฮะ หลวมนิดนึงมันก็จะหลุดง่ายนะฮะ อันนี้ก็ใช้น็อตประมาณ น่าจะ8มิลป่ะ นะฮะก็น็อตขนาดไหนก็ได้ขอให้มันสอยแล้วทะลุขึ้นไปนะครับ ก็สอยขึ้นไปนะฮะให้มันทะลุนะฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย โอลิงนะฮะ แล้วก็ตามด้วยล็อกนัท ใครไม่มีโอลิงเล็กใช้แหวนรองก็ได้นะฮะแหวนรองโลนะฮะ ก็ยัดเข้าไปนะครับโอเค ตรงนี้ขยับนิดนึงก็ได้นะฮะ อันนี้ช่วยอันนี้ก็จะได้ตัว กันชนพับ อีกแบบหนึ่งแต่ว่ายางจะแข็งนิดนึง อันนี้มีเพื่อนๆเคยถามว่า กันชนพับเนี่ยมันช่วยอะไรได้นะครับ ก็ หลักๆเลยก็เหมือนแบบว่าเวลาสมมุติว่าเนี่ย ไออะไรนะ เวลาเข้าโค้งหรือทำความเร็วเวลากระแทกนะฮะ ก็คือเหมือนลดแรงต้านเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้รถช้าลงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าป้องกันรถหลุดรางนะฮะ เวลารถทำความเร็วสูงเนี่ย ถ้าเป็นกันชนแบบ แข็งๆพับไม่ได้ เวลามัน เจอแรงกระแทกพร้อมกันเนี่ย โอกาสหลุดจะสูงอ่ะ เคย ก็เหมือนเคยได้ยินไหมฮะว่ากฎแรงสะท้อนนะฮะ ที่ขว้างก้อนหินใส่กำแพงแล้ว มันเด้งกลับ อันนี้ก็เหมือนกันเวลากันชนกระแทกแรงๆก็มีสิทธิ์แบบเจอแรงสะท้อนไปทำให้หลุดได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบทำให้มันช้าลงอะไรเงี้ย ประมาณนี้ โอเค เข้าเรื่องต่อ เดี๋ยวต่อไปสเต็ปต่อไปเรามาดูกันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ เป็นมัลติเบรกของ MS นะฮะ สารพัดประโยชน์ที่ชอบใช้กันนั่นเอง ส่วนนี้ก็คือที่ทำไว้ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ มันมีความเชื่อมพันสัมพันธ์กันอย่างไร อันนี้เป็นตัวตบนะฮะ ไว้ทำตบนะฮะ เชื่อมกับตัว ด้านหน้าที่เป็นกันชนพับนะครับ ก็วิธีทำก็ไม่ยาก เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นรูที่เราเคยเจาะไว้พร้อมทองแดง ทำอย่างไร เราก็จะทำการ นี่นะฮะ ต่อไป จุดนี้ออก จุดยื่นๆเนี่ยออก สองข้างเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เจาะลงมา เพราะว่าตรงนี้จะไว้เกี่ยวกับโอลิงนะฮะ อันนี้ก็ไว้คว้านให้ร่องสีร่องของทองเนี่ย มันโผล่ออกมาเต็มที่นะครับ ร่องตะไคร่ทอง เดี๋ยวตัดยังไงเดี๋ยวผมไปตัดมาแล้วเดี๋ยวให้ดูนะฮะ พอหลังจากเรา ตะไบด้านข้างซ้ายขวาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตะไบ ตรงนี้เจาะเข้าไปนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ ได้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาทำการประกอบกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ส่วนที่เจียตะไบออกนั้นคือเพื่อหลบ ไม่ให้มันบังตัวตะไคร่ทองนี้นะฮะ ที่ใส่ก็คือใส่อย่างนี้นะครับ ทีนี้รูด้านล่างเนี่ยมันจะพอดีกับรูน็อตพอดีเราก็ทำการ ร้อยน็อต ประมาณ อันนี้น่าจะ8มิลป่ะ ขึ้นไป นี่นะฮะ สอยน็อตขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะฮะ ใครมีล็อกนัทก็ใส่ล็อกนัทก็ได้นะครับ ใคร ล็อกนัทไม่พอก็ เหมือนเดิมนะฮะ ใส่แหวน รองนะครับ ใส่กันคลายนะฮะ แล้วก็ตามด้วย น็อตตัวเมียนะครับผม นี่นะฮะ ก็ล็อกไปเลยนะฮะ หมุนหมุนหมุนไปเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเค ในส่วนนี้ก็ พักก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนที่เป็นคานตบกันนะครับผม เริ่มแรกของการทำนะฮะ ในส่วนของตัว คานตบนะครับ ก็ เริ่มจากการ แยกไม้2ชิ้นนี้ออกนะฮะ เหลือตรงกลางนี้นะครับ จุดแรกที่จะต้องใช้นะฮะ เดี๋ยวไปตัดกันเลยนะครับ หลังตัดเอาแค่ตัวกลางก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นทำยังไง จากนั้นทำการร้อยด้วยน็อตนะฮะ ประมาณ 8 มิลนะฮะ เสยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ตามด้วย บูทนะฮะ 1.5 ก็ได้ หรือว่า อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผม แต่อย่าให้เกินหัวน็อตนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องยาวไปนะครับ จากนั้นใส่แหวนรอง แล้วก็ตามด้วยล็อกนัทนะครับ ล็อกนัทนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม สเต็ปต่อมานะฮะ เราจะใช้ตัวมัลติเบรกอีกชิ้นนะครับ ย้ำว่าอีกชิ้นนะฮะ เราก็จะทำการใช้ สว่าน 2 มิลทะลวงรูนะครับ รูตรงนี้นะฮะ ทะลวงทำไม ทะลวงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนของตบนะฮะ จะโยกตบนะครับ เดี๋ยวผมจะทะลวงเลยนะ แล้วก็ ดูต่อไป เอาละครับ หลังตัดหลังเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เจาะรู ขยายรูแล้วจะเป็นยังไง ขยายรูแล้วก็คือตัวน็อตจะ เข้าได้แบบไม่ต้องขันนะฮะ กดไปนิดนึงก็เข้าแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาทำยังไง เตรียมไม้ตีมนะครับ นี่คือไม้ตีมสำหรับที่จะทำตบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประกบซ้อนกับตัวที่เราทำตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ก็คือไม่มีอะไรมาก เริ่มจากตัว เกลียวตัวนี้ก่อน ซ้อนใต้นะครับ สอยน็อตขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยตัวไม้เต็ม แล้วก็ตามด้วยตัวแท่งยึดตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ใส่ แหวนรองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยล็อกนัทข้างบนนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ ผมทำให้ดูข้างเดียวแล้วอีกข้างเดี๋ยวผมก็จะทำมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อนๆนะฮะ ทรงมันจะประมาณนี้นะฮะ ทำออกมาแล้วจะได้มาประมาณนี้นะครับผม เวลาประกบกันก็จะได้ประมาณทรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาเทียบกันว่าถ้าใส่กับรถเนี่ย มันจะอยู่ในระดับไหนนะฮะ ก็ประมาณรูตบร่องตบจะอยู่ตรงกลาง ก็ประมาณรูก้นตรงกลางนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เอาไม้ไอติมยึด นะครับผม อันนี้การแยกก็ประมาณรูกลางก็จะอยู่ ตำแหน่งประมาณรูตรงนี้ของไม้ไอติมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย หลังทำจุด marking เรียบร้อยนะครับ ทรงที่ได้มาจะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นแขวนตุ้ม ตบนะครับ จะตัดออกก็ได้นะครับ เหลือแค่ด้านนี้นะฮะ หรือจะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ส่วนตรงนี้ใครอยากปล่อยก็ปล่อย ใครอยากตัดก็ตัดนะครับ ในที่นี้ผมจะ ทำการตัดออกนะฮะ เพื่อไม่ให้มันรกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จุดยึดตรงนี้จริงๆแล้วควรใช้น็อตยาวนะครับ เพราะว่ายึดกับบอดี้ใสนะฮะ ในการทำตบอันนี้ผมใส่น็อตสั้นเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ เวลาตบลงมันก็จะประมาณนี้นะฮะ มันก็จะ ประมาณนี้ จุดลงมันจะประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้สำเร็จเลยนะครับผม อันนี้ทำ2อย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปตัด ตรงนี้ออก หลังจาก ตัด ชิ้นส่วนที่เกินออกนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ นี้นะครับ อันนี้ผมห้อยตุ้มเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องสอนอะไรมากนะครับ ก็กะความยาวให้พอดีกับตัวรถแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก นะครับ เอาละต่อมาก็จะเป็นการประกบ นะครับผม อันนี้ คือปกติตัวยางเนี่ย มันต้องห้อย มันต้องเกี่ยวกับตัวนี้ แต่เนื่องจากว่าตัวห้อยเนี่ยมัน สั้นไปนะฮะ เราก็มีเทคเล็กน้อยตรงที่ว่า ตัวเนี้ยมันจะมีรูอยู่นะครับ รูเล็กๆนะ เราก็แค่คว้านรูให้กว้างขึ้น แล้วใส่น็อตหัวเฮดไปนะฮะ ทีนี้มันก็จะเกี่ยวกับตัวยางได้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่นะครับ เอาละ ทำยังไงต่อนะครับ ก็เป็นอันประกบนะฮะ ประกบ อันนี้มีทริคเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่า ตัวตุ้มตบเนี่ยมันจะห้อย ตัวนี้ลงมานะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนยื่นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นมันจะติดกับตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ย เราต้องเจีย เราสามารถเจียออกได้นะครับ เวลาลงมันจะได้ไม่เผยอมากนะฮะ มันจะลงได้พอดีเลยนะครับ นี่นะฮะ มันจะลงได้พอดีเลยฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆ นี่เลย โอเค ส่วนวิธีใส่ไม่มีอะไรมาก ก็ใช้แกนล้อนะครับ อันนี้ที่มันสั้นเพราะว่ามันเป็นแกนล้อจากชุดเบรกตัวนี้นะฮะ เริ่มยังไงก่อนก็ไม่มีอะไรก็ เกี่ยวไปเลย ทิ่มรูให้พอดีกัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนยางที่คอยดึงรั้งนั้นทำอย่างไรก็ เกี่ยวกับหัวเห็ด สอดเข้าใต้ หรือจะสอดเข้าใต้ก่อนก็ได้ โอริงที่ใช้นี้เป็นยาง 17-19 นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับหัวเห็ดนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมานะฮะ ได้แล้ว ยังไงก็ไม่หลุด แล้วจากนั้นเราก็ ทำการเกี่ยวขึ้นมากับตัวให้เข้ากับตัวนี้ เราจะทำการเกี่ยวแล้ว เกี่ยวเรียบร้อย ยัดไปให้อยู่ใต้อะไรนะ ยัดไปให้อยู่ใต้ตัวลิงก์เนี่ย ตัวแหวนรองนะฮะ ที่เรายัดไปนะฮะ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็รู ตะไก่สำหรับคล้องนะครับ ฉะนั้นตัวโครงที่จะใส่ได้ M สมมุติว่าเป็น MS นะฮะ ต้องมีรูที่พอดีกับ ตัวตะไก่ทองนะครับ แล้วก็ฐานเบรกถ้าอยากใส่เบรกใหญ่นั้นจำเป็นต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ เพราะว่าเบรกใหญ่ไม่มีรูที่มันเหมาะกับตัวตะไก่ทองนะฮะ มันจะต้องเทียบกับรูที่เจาะใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีใส่สมมุติถ้าเราใส่แล้ว ติด ตรงนี้ เราก็แค่ตะไบที่มันเกินออกเรามันก็จะใส่ได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ อันนี้คือถ้าเราใส่ไปเลย มันจะติดนะฮะ ตรงนี้มันจะเกินมานิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยละกันก่อนปิดท้าย นี่นะฮะ มันจะเพเยอนิดนึงนะฮะ ฉะนั้นจะต้องตะไบออกนะครับ นี่นะฮะ มันจะต้องตะไบส่วนที่เกินตรงนี้ออกนะฮะ ตรงนี้ออก ล็อกด้วยอะไร นี่เลย ยางที่เรามีกันนะฮะ ยางเส้นยาวท่อ ผมเรียกท่อแอร์แล้วกัน ล็อกตรงส่วนตรงนี้ จิ้มเข้าไป แนะว่าให้ใช้ท่อแอร์แบบยาวๆนะฮะ จะได้ดึงง่าย เพราะถ้าท่อแอร์แบบสั้นพอดีเลยมันดึงลำบากนะครับ ตรงนี้ล็อกทีนี้ก็ไม่เคลื่อนไหวแล้วนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจติดตามได้เรื่อยๆนะฮะ แชร์ลงกลุ่มบ้างไม่แชร์บ้างตามอารมณ์นะฮะ แต่ถ้าดู YouTube เปิดแจ้งเตือนไว้ได้ดูแน่นอนนะครับ แล้วก็ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกดซับนะฮะ ถูกใจมากๆ อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆ สมัครสมาชิกใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ